กราบสวัสดีพี่ๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ขอต้อนรับพี่ๆเข้าสู่คอนเทนต์ยอดฮิตที่พี่ๆหลายๆท่านรอคอยกันนั่นเองนะครับสำหรับคอนเทนต์ในรอบนี้นะครับจะพาพี่ๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการ์ด meta ที่มีสกิลเกี่ยวกับการขโมย marble นั่นเองนะครับและก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับผมขอรบกวนวานพี่ๆนะครับ support แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้น้อง Papangz Kung นะครับจากช่อง Papangz Kung นั่นเองนะครับซึ่งน้องเนี่ยคอย support แล้วก็ทำคลิปช่วยผมมาโดยตลอดเลยนั่นเองนะครับยังไงพี่ๆอย่าลืมไปกดติดตามให้น้องกันนะครับเพื่อให้น้องเนี่ยทะยานสู่ หนึ่งพัน sub ในเร็ววันนั่นเองนะซึ่งผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่คลิปเจาะลึกแต่อย่างใดนะครับเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่พาพี่ๆมาทำความรู้จักแบบคร่าวๆนะครับสำหรับการ์ดตัวละครสามตัวดังต่อไปนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย อีโว เอลลิน นะครับ อีโว ฮิลด้า และสุดท้ายจะเป็น อีโว เดธ นั่นเองนะครับซึ่งการ์ดตัวละครบางตัวพี่ๆอาจจะคุ้นหน้าแล้วก็คุ้นสกิลกันบ้างกันแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเคยทำคลิปรีวิวลงไปแล้วในช่องนั่นเองนะและใจความหลักในคลิปนี้นะครับก็จะทำความรู้จักเกี่ยวกับสกิลการขโมย marble เป็นหลักนั่นเองนะเพื่อที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยได้เข้าใจถึงยุค meta ของสกิลเหล่านี้นั่นเองนะครับถ้าหากว่าพี่ๆพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมแล้วก็ติดตามกันได้เลยนั่นเองนะครับเรามาทำความรู้จักการ์ด Evo ใบแรกกันดีกว่านะครับสำหรับ อีโว เอลลิน นั่นเองนะครับที่ผมเคยทำคลิปรีวิวลงไปแล้วในช่องนั่นเองนะซึ่ง อีโว เอลลิน นี้มีจุดเด่นนะครับในการอัญเชิญสัตว์เลี้ยงอย่างแมงกะพรุนออกมาโจมตีขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามได้นั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการอัญเชิญแมงกะพรุนนี้นะครับทำได้ด้วยการเมื่อเรามาตกหรือว่ามาถึงพื้นที่ก่อสร้างใดๆก็ตามนะครับก็จะสามารถอัญเชิญแมงกะพรุนตัวนี้ออกมาได้ในทุกพื้นที่ที่เราต้องการเลยนั่นเองนะครับซึ่งแมงกะพรุนนี้จะทำงานยังไงนะครับก็คือเมื่อผู้เล่นคนใดก็ตามนะครับรวมถึงเราเนี่ยมาชนหรือว่ามาถึงตัวของแมงกะพรุนนี้นะครับเจ้าตัวแมงกะพรุนจะทำการระเบิดออกแล้วก็ขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามภายในแถวนะครับเท่ากับพื้นที่ที่แพงที่สุดนะครับและถ้าหากว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมี marble ไม่เพียงพอนะครับสามารถถูกทำให้ล้มละลายได้เลยทันทีนั่นเองนะครับ และแน่นอนนะครับว่าสกิลการขโมย marble จากแมงกะพรุนนี้นะครับไม่สามารถถูกป้องกันได้ด้วยการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเนื่องจากว่าเป็นสกิลขโมย marble จากสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถถูกป้องกันได้ด้วยการใช้การ์ดนางฟ้านะครับการ์ดยกเว้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าโล่ซูเปอร์โล่ปกตินะครับรวมถึงสกิลการป้องกันขโมย marble นั่นเองนะครับซึ่ง อีโว เอลิน นี้มีสกิลแมงกะพรุนเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่อันตรายมากๆนะครับก็จะทำให้เกิด combo ในการชนแล้วก็การวางแมงกะพรุนได้นะครับถ้าหากว่าเข้าเซิร์ฟไทยไปแล้วเนี่ยพี่ๆก็สามารถนำไป combo กับเซจี้ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมวก Titanium Discharge นะครับเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับรองเท้า drop Super Dimension นะครับหรือว่าสุดท้ายจะเป็นบัตรเชิญ drop นั่นเองนะครับที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนั่นเองนะ ต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการ์ด Evo ตัวที่สองในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือ อีโว ฮิลด้า นะครับ อีโว ฮิลด้า นี้ถือได้ว่าเป็นการ์ด Victory ที่แข็งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการ์ดตัวใหม่นะครับที่พี่ๆอาจจะยังไม่รู้จักกันนะครับเนื่องจากว่า ผมยังไม่เคยทำเจาะลึกหรือว่ารีวิวตัวนี้เลยนั่นเองนะครับยังไงเรามาทำความรู้จักน้องกันสักเล็กน้อยดีกว่านั่นเองนะซึ่ง อีโว ฮิลด้า นะครับมีจุดโดดเด่นนะครับในการยึดแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามแบบถาวรได้นะครับและเป็นการ์ดใบแรกนะครับที่สามารถสลายพื้นที่เอฟเฟกต์และสิ่งติดตั้งบนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับให้กลายเป็นกลางได้นั่นเองนะ ซึ่งเรามาทำความรู้จักกับสกิลเป็นกลางของฮิลดากันหน่อยดีกว่านะครับเมื่อฮิลดามาถึงแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับสามารถจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานเพื่อเปลี่ยนแลนด์มาร์คนะครับของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้กลายเป็นกลางนะครับในบล็อกสีเดียวกันทั้งหมดรวมถึงการลบความเป็นเจ้าของและสลายพื้นที่เอฟเฟกต์รวมถึงสิ่งติดตั้งของฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับและเมื่อแลนด์มาร์คที่ถูกทำให้กลายเป็นกลางนะครับจะมีเวลานับถอยหลังเมื่อครบสามการทอยลูกเต๋าจากผู้เล่นคนใดก็ตามนะครับเมื่อครบแล้วนะครับความเป็นเจ้าของจะถูกโอนให้กับเจ้าของสกิลพื้นที่เป็นกลางโดยอัตโนมัติทันทีนั่นเองนะครับ และจุดแข็งอย่างหนึ่งของสกิลเป็นกลางของ อีโว ฮิลด้า นะครับเมื่อสกิลเป็นกลางแสดงผลนะครับ ฮิลด้าจะไม่ได้รับผลจากสกิลพื้นที่เอฟเฟกต์และเอฟเฟกต์อันตรายที่อยู่บนแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามรวมทั้งสกิลป้องกันการเปลี่ยนความเป็นเจ้าของหรือว่าการป้องกันการทาสีไม่สามารถป้องกันสกิลเป็นกลางของฮิลด้าได้นั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับฮิลด้ามีสกิลป้องกันตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาแข็งแกร่งมากๆนะครับในสกิล costume ของน้องนั่นเองนะครับซึ่งนั่นก็คือสกิลป้องกันขโมยมาเบิลนะครับที่สามารถป้องกันการขโมยมาเบิลได้จากพื้นที่เอฟเฟกต์ปรโลกนะครับแมงกะพรุนนะครับหรือว่าสกิลการใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงจากคีมุนเนี่ยก็ยังสามารถป้องกันได้นั่นเองนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการพาทำความรู้จักสกิลแบบคร่าวๆของ อีโว ฮิลด้า นะครับ อีโว ฮิลด้า ก็ถือได้ว่าเป็นการ์ด Victory อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าจับตามองมากๆใน meta ขโมยมาเบิลนะครับเนื่องจากว่ามีสกิลที่ค่อนข้างขี้โกงนะครับไม่ว่าจะเป็นสกิลพื้นที่กลางนะครับที่สามารถยึดแลนด์มาร์คฝั่งตรงข้ามได้แบบถาวรและก็ไม่สนไม่แคร์นะครับเวลาที่ไปตกยังพื้นที่เอฟเฟกต์ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย พื้นที่เอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถแสดงผลกับฮิลดาได้นะครับเมื่อสกิลเป็นกลางแสดงผลนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือสกิลป้องกันขโมยมาเบิลที่ทำให้ อีโว ฮิลด้า เนี่ยมีภาษีดีมากๆนะครับกว่าตัวละครสายพื้นที่เอฟเฟกต์ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันทำให้สกิลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าลงทุนแล้วก็น่าหานะครับเนื่องจากว่าสามารถติด meta ได้ไปอีกยาวนานเลยนะครับเนื่องจากว่า meta ขโมยมาเบิลนี้จะมีบทบาทไปอีกอย่างยาวนานเลยนะครับในต่อไปนั่นเองนะซึ่ง core item แนะนำนะครับสำหรับ อีโว ฮิลด้า ก็จะประกอบไปด้วยหมวกไทเทเนียม Discharge นะครับหรือว่าหมวกไทเทเนียมปาระเบิดเกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนรเทศนะครับอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับ อีโว ฮิลด้า นะและถัดมานะครับอาจจะเปลี่ยนเป็น อ่าป้ายพื้นที่ต้องห้ามก็ได้นะครับ เพื่อเสริมทัพความแข็งแกร่งให้กับ อีโว ฮิลด้า ได้นั่นเองนะ และถัดมานะครับก็อาจจะพกเป็นจี้ป้องกันตัวสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกัน Victory นะครับ หรือว่าป้องกันสกิล debuff จากฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงการ์ดสายขโมย marble ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับในคลิปนี้นั่นก็คือ อีโว เดธ นั่นเองนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นขวัญใจสำหรับพี่ๆหลายๆท่านที่รอคอยการ์ดใบนี้กันก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าคลิปรีวิวเนี่ยค่อนข้างยอดวิวพุ่งเลยนั่นเองนะ ซึ่ง อีโว เดธ นะครับผมก็จะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ เนื่องจากว่าพี่ๆน่าจะทราบกันแล้วนะครับ ถึงความโหดร้ายแล้วก็น่ากลัวของสกิลพื้นที่เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิงนี้นะครับ เมื่อเดททำการทอยลูกเต๋านะครับ จะมีโอกาสที่จะสามารถเปิดใช้งานพื้นที่เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิงนะครับ ตามระยะการทอยลูกเต๋าได้นะครับ รวมถึงพื้นที่ที่เรายืนอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ และจะสามารถปกคลุมนะครับ ไปทั่วทุกพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษได้ด้วย ซึ่งเรามาทำการทบทวนความสามารถของพื้นที่เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิงของ อีโว เดธ กันหน่อยดีกว่านะครับ เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามมาถึงพื้นที่เส้นทางเปลวเพลิงนี้นะครับ สุ่มขโมย marble ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนที่อยู่บนเส้นทางเปลวเพลิง เป็น สอง เท่าของค่าผ่านทางที่แพงที่สุดนั่นเองนะครับ คอยเทมแนะนำสำหรับ อีโว เดธ นะครับ ค่อนข้างมีจี้ที่หลากหลายนะครับในการ support ของตัว Death นะครับ แต่ว่าผมก็จะขอยกมาเป็นบางชิ้นก็แล้วกันนะครับ ที่คิดว่าเล่นแล้วก็ combo กับ Death ได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกไทเทเนียมหุ่นไลกานะครับ ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเนี่ย ถ้าหากว่าเข้าเซิร์ฟไทยไปแล้วนะครับ พี่ๆต้องติดตามแล้วก็ทำมาเก็บเพื่อรอเล่นกับเดทได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนั่นเองนะ ถัดมานะครับปืนหมัดของราชาที่ถูกเนรเทศนะครับ จี้นี้ค่อนข้างห่างหายไปนานนะครับ แต่ว่ามันเป็นจี้ที่ combo กับเดทได้ดีมากนะครับ เนื่องจากว่าเดทเนี่ยมี skill เลือกเดินหน้าถอยหลังนะครับ ในการสาดพื้นที่เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิงได้นะครับ ซึ่งมันจะ combo กับเดทมากๆเลยนั่นเองนะ หรือจะเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์เขียนแบบของราชาที่ถูกเนรเทศก็ยังได้นั่นเองนะครับ รองเท้า drop Super Dimension ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพื่อเพิ่มการเคลื่อนไหวแล้วก็การเคลื่อนที่ให้กับเดทได้อย่างลงตัวเลยนั่นเอง ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ์ด meta สายขโมย marble นะครับที่ไม่ว่าจะใช้การขโมย marble จากการโจมตีด้วยแมงกะพรุนหรือว่าพื้นที่เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิงนะครับหรือการใช้ skill ป้องกันการขโมย marble นะครับที่แข็งแกร่งแล้วก็ถือได้ว่าเป็น skill meta ต่อไปได้อีกอย่างยาวนานเลยนั่นเองนะครับซึ่ง skill ป้องกันการขโมย marble นี้นะครับจะเป็นภาษีที่ดีต่อการ์ด meta หลายๆใบในภายภาคหน้านั่นเองนะครับและพี่ๆเล็งการ์ดใบไหนไว้นะครับมาแชร์กันได้นั่นเองนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการ์ด meta เหล่านี้ก็จ่อคิวรอเข้าเซิร์ฟไทยในอีกไม่นานแล้วนะครับผมก็เลยอยากให้พี่ๆเนี่ยเตรียมเก็บเพชรแล้วก็เก็บทรัพยากรหรือว่ารอเปย์การ์ด meta สุดแกร่งสามใบนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีลูกเล่นแล้วก็เปลี่ยนกลยุทธ์ meta ในภายภาคหน้าต่อไปนั่นเองนะ และถ้าหากว่าคอนเทนต์นี้นะครับถูกใจพี่ๆนะครับรบกวนกดติดตามแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างผมด้วยนั่นเองนะ ซึ่งคอนเทนต์การ์ด meta ต่อไปจะเป็นการ์ดสายอะไรนะครับ ก็มารอติดตามรับชมกันได้นะครับ ทางช่อง NS Channel นะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาจนจบคลิปเลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คอนเทนต์หน้าจะเป็นยังไงรอติดตามกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ